ก่อนที่จะเริ่มคลิปนี้นะครับ ผมให้แนะนำคุณผู้ชมใส่หูฟังโทรศัพท์หรือ ล็อกประตูด้วยถ้าคุณใช้คอมในการดูคลิปต่อไปนี้นะครับ ผมก็ได้มารีวิวเกมนี้ครับ Wild Life เป็นเกมที่ค่อนข้างจะหายากเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะดาวน์โหลดเกมนี้ เพราะว่าตัวเกมมัน ยังไงล่ะ เป็นตัว prototype ส่วนใหญ่นะครับ ก็ จะต้องไปหาโหลดทาง Patreon เอานะ เดี๋ยวผมจะโชว์และแปะลิงก์ไว้ให้เผื่อใครสนใจนะโอเค ซึ่งเกมนี้คนไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้จักนะ แต่ผมก็สรรหาแล้วก็ไขว่คว้ามาได้จนได้เกมนี้ครับ เป็นเกมที่โดยส่วนตัวผมให้ คะแนนที่ถือว่าดีมากนะในเกมแนวนี้นะ ผมถามว่าผมกลัว demonetize ไหมไม่กลัวครับ เพราะว่าผมยังไม่ถึง ยังไงล่ะ ข้อกำหนดของ YouTube นะโอเค นี่คือส่วนของ setting ที่ผมจะให้ดูก่อนแล้วกันสำหรับเกมนี้ โอเคคุณผู้ชม เกมนี้ผมบอกแค่ว่าเกมนี้กินสเปคพอสมควรนะ ในส่วนนี้ผมก็จะปรับ high ให้ดูก่อนแล้วกันนะแต่ ยังไงดีล่ะ บางส่วนเนี่ยบางส่วน high ได้แต่ อย่าสูงเกินไปอย่างเอฟเฟกต์เกมนี้มันยัง optimize มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถือว่าโดยรวมถือทำว่าดีมากนะ มันเป็นเกมแนวอย่างนั้นแหละคุณผู้ชมนะโอเคเดี๋ยวผมมาหาก่อนนี่ ผมจะบอกแค่ว่าเกมนี้โหมดเซนเซอร์แทบจะไม่ได้เซนเซอร์เลยนะ ผมต้อง ตัดต่อเอาเองนะเวลาเซนเซอร์ censor type count only full ไปเลยกันไว้ minimal medium ผมจะปิดเปิดไว้ก่อนแล้วกันนะ apply มันเป็นเกมแนวนั้นอยู่แล้วแหละแต่ถ้าคุณได้เกมมามันก็จะปรับแบบคือลือเบิ่มๆอยู่แล้วนะตัวเกมจะเป็นคือมันเป็นแค่ขั้นตัวเวอร์ชั่นที่ผมได้มานี้ไม่ใช่เวอร์ชันล่าสุดนะ อันนี้เป็นเวอร์ชันที่เขา ทำเสร็จมาแล้วแล้วปล่อยให้แบบว่าสามารถดาวน์โหลดได้นะในตอนนี้ แต่ผมก็รอตัวใหม่อยู่เรื่อยๆนะ การสมัครมันใน Patreon มาเป็นรายเดือนนะเกมนี้โอเคผมจะเข้าไปที่ New Game แล้วกันคือเกมนี้จะมีโหมดเนื้อเรื่องนะ ทำเนื้อเรื่องนะเกมนี้ แต่คนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยสนหรอกผมรู้ แต่ผมจะมาเล่นเนื้อเรื่องให้ดูก่อนคร่าวๆ แต่ผมจะบอกแค่ผมเล่นแค่เฉพาะได้แค่เฉพาะต้นๆเท่านั้น เพราะว่าหลังๆมาเกมมันก็จะแบบ นั่นแหละ นั่นแหละครับคุณผู้ชมนะแล้วที่ผมจะไปให้ดูsandbox อะไรอีกอย่างเลยนะ โอเค ส่วนตอนแรกมาอันนี้จะเป็นเนื้อเรื่อง และอันนี้จะเป็นระบบ combat ที่เขามาให้เรา test เฉยๆนะ ซึ่งเกมนี้ ผมจะ ยังไงล่ะ ข้าม combat ไปเลยแล้วกันนะ เราจะมาเล่นอันนี้ให้คุณผู้ชมดูแค่เฉพาะช่วงต้นนะ เพราะว่าเดี๋ยวหลังๆผมจะต้องมาค่ะนั่งเซ็นเซอร์เนี่ยมันไม่ไหวจริงๆนะ เพราะว่านั่นแหละครับ โอเค จะมาให้ดูคร่าวๆนะ นี่คือเกมที่อันนี้คือยังเขายังทำไม่เสร็จนะ โอเค
How did I survive this?
โอเค
Don't think I'm bleeding.
โอ้ frame rate ผมวิ่งอยู่ที่30คุณผู้ชมเห็นไหมครับ
Radio.
นี่คือเกมอย่างนั้นจริงๆนะ
This is Max, Recon Shuttle 2, reporting crash.
อันนี้คือที่ เขาตั้งใจ
Can anyone hear me?
จะให้เกมมันเป็น RPG นะ
I went down near the west coast.
แต่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจหรอก ผมรู้
Something attacked me midair.
นี่คือเกมภาพของเกมครับ
Where are you? Keep it together, boy. Find high ground and call me back.
โอเค
Better take some supplies. I can see smoke.
ผมจะให้ดูภาพรวมเฉยๆนะแล้วเดี๋ยวผมจะข้ามไปเลยเพราะว่า
Is that you?
มันไม่ไหวจริงๆนะมันคือลือ มาก
Are you kidding? The jungle must be crawling with Tharils. I could use some help.
โอเคครับ คือ ตอนนี้ผมต้องปรับภาพให้ต่ำลงนะเพื่อที่จะให้มันแบบว่า สามารถเล่นได้แล้วก็ให้ผู้ชมพอเห็นภาพนะสำหรับเกมนี้ โอเคนี่คือเกมที่ยังไม่เสร็จนะเนี่ยดู คุณภาพ โอ้โห สวยงามจริงๆนะเกมนี้โอเค นี่ผมมาเดินสำรวจให้คุณผู้ชมดูนะจ็อกกิ้ง นะ เกมนี้ยังนั่นแหละนะผมคิวซะหน่อยผมผิดโอเคเก็บของ โอเคแบบนี้ โอ้เจอตัวประหลาด จริงแล้วมันก็
That didn't sound good. I have to be careful.
นั่นแหละ มีระบบ combat นะ เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูกันจริงๆแล้วคุณผู้ชมชาวคอนนี่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยดูในสิ่งนี้เท่าไหร่ผมรู้นะ โอเค ไปหามันแล้วก็จัดการยิงมัน ไหนเอ่ยจริงๆเกมนี้ stealth ได้นะ ไม่ผมไม่ stealth ไม่มีทาง ตายซะ โอเคจริงๆแล้วน่าจะเจออีกหลายตัวในข้างหน้านะโอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปเลยนะ โอเค เราต้องวิ่งไปตรงนี้เพื่อที่จะเข้าหมู่บ้าน แล้วเราก็จะมาเจอเพื่อนเรานะ
We stumbled across this village called Scout.
โอเค ไม่สนครับเรากด skip เลยผมรู้ว่าคนผู้ชมใน
The locals are very friendly and started a party for us.
การครั้งแรกที่เล่นเขาก็จะไม่สนอะไรทั้งนั้นนะ
Call it the Fest of Friendship.
มาพบกับความฮอนนี่นะ
There's booze, music.
โอเคนี่คือหมู่บ้าน
Just wait and see.
นะ
Your timing is perfect.
ซึ่ง ในหมู่บ้านเนี่ย ภารกิจที่มันจะให้เราทำเนี่ยก็คือให้เราไป ยังไงล่ะสกูตผู้หญิงในหมู่บ้านให้มากกว่าไอ้นี่นะไอ้เพื่อนไอ้คนนี้ที่มันมานั่งอยู่ตรงนี้นี่เองนะคุณผู้ชม นะ โอ้โหเป็นภารกิจที่ผมรู้ว่าคุณผู้ชมชอบนะส่วนใหญ่
The jungle must be.
โอเคแต่ผมรู้ว่าคุณผู้ชมจะคาดหวังที่จะให้ผมไปไอ้นี่ใช่ไหมล่ะไม่คุณผู้ชมต้องไปสัมผัสเอาเองครับสำหรับเนื้อเรื่องนะคุณ โอเค อันนี้คือส่วนที่จริงจังขึ้นมาละสำหรับโหมด Sandbox นะ เป็นโหมดที่เราสามารถทำอะไรก็ได้นะฮะนะเราสามารถเลือก map อะไรได้หมดทุกอย่างเลยนะ ที่เกมเขามีให้ในตอนนี้นะฮะ ซึ่งนั่นแหละครับ เราต้องคือผมต้องให้เราคุณผู้ชมนะเล่นโหมดในเรื่องจบก่อนนะถึงเราถึงจะได้ มา unlock ตัวละครในโหมดนี้ได้นะ โอเค เป็นตัวละครพิเศษนะที่ถือว่าบึ้มๆคือลือในระดับหนึ่งเลยนะคุณผู้ชมโอเคเราก็จะเลือกแบบไหนดีนะ ยังไงล่ะ เอา โชว์รูมไปแล้วกันนะคุณผู้ชม โอเค นี่คือตัวละครที่เราเล่นเนื้อเรื่องจบแล้วมันจะ unlock ให้เรานะบึ้มบึ้มโอเค ก่อนอื่นเลย เราต้องหาเสื้อผ้าให้เธอใส่ก่อนนะที่มัน ปิดมากกว่านี้นะ โอเค ก็กดตรงนี้นะจริงๆแล้วตัวละครในเกมนี้มันไม่ได้คือลือตั้งแต่ต้นนะแต่ผมได้ทำการปรับแต่งนะนี่มีหมดเลยนะภาษาอังกฤษนะครับ คุณผู้ชมก็จะรู้กันว่ามีอะไรอันนี้ก็คือนั่นแหละครับความคือลือปรับได้อันนี้แล้วแต่เลยนะบั้นท้ายนะครับ ปรับได้ขนาดบั้นท้ายอะไรพวกนี้นะกล้ามนะชอบสาวกล้ามบึกๆก็แล้วแต่นะสามารถปรับน้อยให้น้อยหรือมากได้นะกดแล้วก็ กด stop ได้นะสามารถออกในหน้าของส่วนนี้นะฮะโอเค ซึ่งนะ เกมนี้เราสามารถ นั่นแหละครับมันเปิดกว้างนะมี NPC แบบว่าเต็มไปหมดเลยนะ แล้วก็นั่นแหละคือ ความเปิดกว้างนะมี อูต้าอะไรพวกนี้นะมีนะครับแล้วก็เกมนี้เป็นเกมที่เปิดแบบว่ายังไงล่ะเพศนะมีทั้งชายหญิงแล้วก็หญิงหญิงชายชายนะแล้วก็เป็นส่วนของ furry ก็มีนะฮะเกมนี้เปิดรับหมดเลยนะฮะส่วนตัวผมชอบแบบปกติมากกว่านะแบบชายหญิงปกตินะฮะซึ่งตัวผู้หญิงนี่คือบอกว่าเลยว่าดีมากนะฮะตัวผู้หญิงโมเดลทำมาดีมากเลยนะเกมนี้ถือว่าสุดๆเลย โอเคและนี่คือตัวละครพวกตัวละครผู้ชายนะ โอเคผมจะเชิญมาสักตัวหนึ่งแล้วกัน นะ เราซึ่ง ผมจะให้คุณดูแค่ฟังก์ชันเฉยๆนะ โอเคฟังก์ชันผมจะให้ดูฝั่งนี้นะเราสามารถเลือกมุมกล้องนะเลือก แอนิเมชันท่าทางได้หมดเลยนะนี่ 69 นะครับเลือกได้หมดเลยนะฮะนี่ครับมีหลายท่ามากให้พวกคุณสรรหาแล้วแต่ NPC แต่ละตัวจะท่าไม่เหมือนกันด้วยนะคุณผู้ชมสามารถไปนี่กันได้นะมีหลายแบบมาก นะแต่ขึ้นอยู่กับคู่ด้วยนะขึ้นอยู่กับคู่แต่ละคนด้วยนะโอเคอันนี้ก็คือมุมกล้องอันนี้ก็เป็นพวกเสื้อผ้านะสามารถแต่งได้ปรับแต่งรูปร่างอะไรพวกนี้ หรือถ้าคุณ มันก็มีในฟังก์ชันอีกส่วนหนึ่งนะเราสามารถ ปรับท่า pose ในเกมนี้ได้นะ เราสามารถ เลือกท่า pose ที่แบบว่าแล้วแต่คุณนะแล้วแต่คุณจะสรรหาว่าคุณจะให้เลือกยังไงนะท่าที่มันไม่ไอ้นั่นเกินไปนะ พอจะได้ออกได้โอเคท่านอนแล้วกันนะฮะ link front นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะเราสามารถปรับได้นะ ท่านี้มันมีจริงๆมันมีมากกว่านี้นะโอเคเรากด setting ก่อนนะภาพดูแตกๆหน่อยโอเคปรับเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะในโหมดนี้ไม่ค่อยกิน ทรัพยากรมากเท่าไหร่นะเพราะว่า map มันเล็กนะปรับได้ โอเคภาพมันก็จะดูสวยขึ้นในทันทีทันใดนะฮะความเงาจริงๆแล้วความเงาของผิวก็ปรับได้ด้วยเหมือนกันนะฮะ มันปรับได้ละเอียดถ้าคุณผู้ชมได้จัดเกมนี้มาแล้วเราก็สามารถดูคีย์ลัดใน setting ได้นะเฉพาะโหมด Sandbox เราสามารถกดตัว V เพื่อ คำได้ด้วยนะครับกดตัว H เพื่อ slow นะทำให้ slow motion ได้ มีปุ่มคีย์ลัดต่างๆให้เราได้ค้นหาอีกมากมายนะดูใน setting ได้นะจริงๆแล้วแต่มันต้องจำนะในพอสมควรนะถ้าคุณ สามารถจำได้ทุกปุ่มแล้วคุณสามารถควบคุมได้ด้วยมือเดียวอีกมือหนึ่งคุณก็จะทำอะไรก็เรื่องของคุณนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนของการ ตัดต่อแล้วเราก็สามารถทำอย่างนี้ได้ด้วยนะคุณผู้ชม เข้าไปสิง
Come.
นะ ตอนนี้อันนี้เราเรียกได้นะเรียกตัวละคร ก็สิงได้นะ process นี่เราจะได้เป็นตัวนี้แล้ว แล้วแต่เลยว่าเราจะยังไงนะแล้วเกมนี้ก็สามารถทำแก๊งแบงได้ด้วยนะแล้วแต่ว่าคุณจะดีไซน์และสรรแล้วก็คิดสร้างสรรค์ยังไงนะในใจผมก็อยากจะให้คนไทยเนี่ยมาสนับสนุนนะให้เขาทำเกมนี้ให้เสร็จนะก็ขึ้นอยู่กับกำลังตังอะไรของเขาด้วยแหละผมเชื่อมั่นว่าคนไทยเราแน่นอนเลยครับว่า ต้องมาสนับสนุนอย่างแน่นอนนะสำหรับเกมนี้นะ ผมเชื่อมั่นครับชาวฮอนนี่ไทยแลนด์ทั้งหลาย